มาทีเล็กก็ได้ว่ะกว่าไอ้
มา มาครับ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ่าร้องก่อนเดี๋ยวค่อยเป่าต่อมาละโชว์มาละ เดี๋ยวหยุดดิ
เอาละจุดเลย
มันแน่น่ารักเชียว
น่ารักจังเลย
น่ารักเชียว น่ารักเชียวน่ารักเชียว อ่ะมาแล้วพี่ไอซ์มาเร็ว
เอายังพร้อมยังครับ
พร้อมครับพี่ไอซ์มาพี่พี่ก้าวมาเร็ว
ดีๆครับ
อ่ะจุด จุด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 
ที่ข้างนั่ง
อ่ะโชว์เลยอ่ะโชว์เลย อ่ามาดูกัน
เอา
เดี๋ยว
มาเป่าทำไมล่ะครับ
เดี๋ยวต้องพีต้องทิพย์เป่ารับหลังให้พี่การเป่าแล้วก่อนลูก
เดี๋ยว
เดี๋ยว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 ไม่เสร็จเดี๋ยวไม่เสร็จเดี๋ยว
ให้เจ้าของวันเกิดเป่าก่อน
น้องกันน้องทิว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวไม่เสร็จลูกเดี๋ยวไม่เสร็จเดี๋ยวไม่เสร็จน้องทิวเดี๋ยวไม่เสร็จลูกน้องทิวครับเดี๋ยวไม่เสร็จเดี๋ยวไม่เสร็จ
ดึง
ลมมันแรงอ่ะ ต้องต้องปัดลมขึ้นหรือลงก่อน
น้องกันเดี๋ยวแฟนบังก่อน
เอาเครื่องมานั่งเนี่ยบัง
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทีลูก
น้องทิวครับมันไม่เสร็จเดี๋ยวไอติมมันละลายเห็นไหมอ่ะ
ถ่าย แอบถ่ายหมูจากมุมมืด
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อ
อย่างนี้ต้องจับ
ถ่ายตากล้องด้วย
นี่รักยิ้วเลย ให้เขาต้อง
ถูกรัดเลยใช่ไหมถูกรัดเลยใช่ไหม
ว้ายเอาเดี๋ยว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 ค่อยเป่าเดี๋ยวค่อยเป่านะ
อ้าวมาแล้วพ่อดับไฟ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ่ายคลิปลิงไว้ให้มันดู
โอเค
อ้าวดับไฟ ไหน มาพี่ไอซ์มาแล้วพี่ไอซ์มาแล้ว
โอเค
มาแล้ว
ถ่ายความลิงไว้
ว้าย
พี่เข้ามาสิน้องน้องก้าวมาไอ้น้องไอซ์มา
อ้าว
มา อันนั้นมามาหาไฟ
เดี๋ยวที่
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
เดี๋ยวดังๆ
Happy birthday to you
เอ้า
Happy birthday to you
Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
อีกครั้ง
อีกครั้งเหรออีกครั้งเหรอ Happy เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่า
เป่ากันอะไรเป่าเป่าเป่าพอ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 เอาด้วยกันไปให้เป่าใหม่ให้เป่าใหม่
ปกติต้องสามรอบเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอีกรอบ
โอ้จบคลิปจบคลิป
เกิดอะไรขึ้น
ไม่เอาไม่เอา
เอาเป่าคนเดียวเลย
จบคลิปนี้
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น ถ่ายถ่ายตอนร้องถ่ายตอนร้องถ่ายตอนร้องเลยถ่ายตอนร้องเร็วเร็วเร็ว
เนี่ยถ่ายรูปไว้ไม่ให้ครูไว้แล้วเนี่ย
เร็วเร็วถ่ายรูปเลย
เอาเร็ว
เอ๊
Happy birthday to you
เอาไม่เป่าแล้ว
เป่าเลย
เอ็มหันใจ ระวังเสื้อระวังเสื้อ อ่ะเป่าให้หน่อยระวังเสื้อหนูอ่ะ
ถ่ายรูปไว้ให้ครูอะไรดูจัง
ระวัง
อายชาวโซเชียลไหมเนี่ย
ตกลงนี่ตะกี้มีเสียงร้องด้วยใช่ไหม เอาจบไหมพี่อันถ่ายได้จบไหม
มันมันหยุดไปแป๊บนึงเมื่อกี้
เหรอ
มันเหมือนมัน
สารที่มีพวกที่มีผู้ปกครองชาวโซเชียลจ้ะ
เออ พอจะอวยพรให้ลูกไหม
เฮ้ยโอ้ไม่ได้อวย
ให้อวยพรด้วยเหรอเดี๋ยวถ่ายก่อนถ่ายก่อนท่านสารวัตรนี่ เอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยถ่ายแล้วเว้ยถ่ายแล้วเว้ยถ่ายแล้วเว้ย
อุ้มพ่อได้ไหม
โอ๊ยไม่ไหวหรอก
สมไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้
ไหนสิไหนสิมา โอ้โห
ครับ
โอ้ โอ้โห ท่านสารวัตรนี่เฮ้ยของแม่มั่งของแม่มั่งของแม่มั่งปีที่แล้วทองห้าสิบปีนี้สลึงหนึ่งพอพอลูกอ่ะเอาแม่มั่งแม่มั่ง
เดี๋ยวตามลำดับอายุเนาะ
โอ้โห ตายดิ
รับเป็นปึก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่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  นี่ นี่
โอ้
โอ้เป็นไงเป็นไง ไปเปิดก่อนเปิดไม่ออกเปิดไม่ออก เปิดไม่ออกเปิดไม่ออกเอ้ยจ้ะ
ของหนึ่งบาท
โอ้โห โอ้โห อ้าวรับไป ใส่ได้ไหมเนี่ยใส่กระติ๊ดนึง
โรงเรียนเรา
พอดี
ได้ไหม
ปลดออกนี้ได้ ปลดออกนี้ได้
กับตับ
โรงเรียนไม่ให้ใส่
ไม่กลับเหรอ อืมกลับเหรอ ถือไว้ของหนู
เดี๋ยวปีหน้าจะใส่
เอาใหม่เอาใหม่
อุ้ย
คนสวย
ปีหน้าจะเป็นสองสลึงปีต่อไปเป็นหนึ่งบาท
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยนั่น นั่น
นั่น
ยังไม่ทันเริ่มการหั่นเลยทีเดียวเชียว
เฮ้ยเขาจะบอกว่าให้สามสลึงเลยเอา
นะ
เอ้ยให้สามสลึงเลยดีไหมดีไหมสามเส้นเลยดีไหม
ก็มีกี่เส้นก็เอามาเลย
แม่นี่คนนี้ไม่
เอาหมดเลย
ไม่รอเลยใช่ไหมเอามากอดกันหน่อยดิ
อ่ามาตัดเค้กก่อน
ตัดเค้กก่อน
ไม่ต้องถึงเวลาหั่นเลยทีเดียว
ไปตัดเค้กก่อนตัดเค้ก
ตัดเค้กก่อน
ใครตัดอาโชแหละอาโชแหละมาเริ่มเก็บ
จะละลายสักก่อน
อะไรในข้างนอกนี่มันคืออะไรพลาสติกเงี้ย
เอาออกเลยยกออก
การละลาย
อาโชเหอะฝีมือเรื่องนี้ไม่มี
ดึงออกมาเลยพ่อ
อ่าลุย
ไปไหนเอ่ย
พี่เคิร์มานั่งสิลูกพี่เคิร์ครับ
แล้วก็นั่งลงจุดเรื่อง
ไม่ออก
เครื่องนั่งตรงข้างน้องเนี่ยที่ว่าง
ตัดยังไงดีเนี่ย
เดี๋ยวโดนมีดบาดเดี๋ยวโดนมีดบาด
ทางไหนก็ได้
ทิวเดย์
ไม่เป็นไรของเราเองกินเถอะไม่ได้อยู่ที่ร้านละจะกินยังไงก็กินละอยากหยิบอยากป้ายอยากป้ายอ่ะนี่นี่ตอนเลยนี่นี่
แต่ลุงไม่อยากให้หนูกินเลยว่ะหนูกินแต่สตรอเบอรี่พอแล้ว
ปล่อยเข้าไป
หนูก็ลำบากแม่อีก
เอ้าชนนักหนา
ตอนนี้
ชนจิ้มเลย
นี่ไงนี่ไงตอนนักหนาตอนนักหนามันไส้เหรอตอนนักหนา
เคสเอาอันที่ดีที่สุด
ให้ให้ให้แม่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 
ให้แม่ก่อนเลย
ให้แม่หรือให้พ่อ
ให้พ่อก่อนดิ
ให้พ่อก่อน
เอาเรียงตามอายุเลย
ตามอายุ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงสมหวังทุกอย่างมีแต่คนรักนะ
เสียงดังขึ้นทุกปีทุกปีนะลูกนะ
กล้าเถียงกล้าด่าก
ล้ายืนหยัด
เออยืนหยัดต้องสู้ ถ้าไม่เข้าใจให้ไปไปเปิดเจนเจน
ขอให้เป็นเด็กดีเรียนเก่งๆ
เลิกปากจู
เลิกปากจูใช่ไหมขอเรียนเก่งๆสุขภาพแข็งแรงแล้วเป็นที่รักของทุกๆคนขอให้ประสบความสำเร็จดังที่ใจคิดอยากเป็นนักกีตาร์เป็นนักกีตาร์อยากอะไรก็ได้ดังใจเลย
ได้ไหม
โอเค
เฮ้ยมันครบไหมเนี่ยเอาพี่
ต่อไปให้อาโช
แล้วเอาให้
อาโชแล้ว
เค้กเค้กให้
ห้า ถุงก็ห้าโชว์ก่อนแล้วให้
ให้สองคนเลยก็ได้รวมกันรวม
โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงอื้อหือพิเศษ
คือมืออาชีพ
แจมเยอะเลยคนแจมเยอะ
อ่าอ่า
เยอะนิ้วจุ่มดิ
วิดีโอไม่ต้องเก๊ก
ก็อยากอ่ะอยากอ่ะ
มืออาชีพจากอาชีวะไอ้
อันนี้นักถ่ายภาพนักถ่ายภาพ
เฮ้ยเห็นเห็นในในเฟซเขาบอกรับจ้างถ่ายอะไรได้ไหมอ่ะ
มีก็มีด้วย
โพสถูกใจ
อ่ะฝ่ายพี่เคิร์กทีนี้ของพี่เคิร์ก
พ่อลงนี้แบบเลย
พี่เคิร์กต้องย่อมขึ้นมาอีกนิด
เกินเกินให้แล้วหน่อย
ทางในด้าน
โตอย่าให้ไปเปรียบเสียเปรียบมันดิ
โอ้โหใหญ่จังว่ะ
มันใหญ่
นี่เดี๋ยวว่ามี
ความเหมาะสมในด้านเทคนิค
อ่ะให้พี่เคิร์ฟอวยพร
กายภาพไง
พี่เคิร์ฟมีติ๊บน้องเปล่ามีเปล่าติ๊บน้อง
จะได้อะไรกับมัน
มีติ๊บน้องเปล่า
โอ้โห
โอ้ไม่มี
อ้าวนี่พอพอเตรียมไว้เนี่ยพอเตรียมไว้เป็นพันเลย
เออพี่เคิร์ฟติ๊บน้องพี่เคิร์ฟติ๊บน้อง
ปีหน้าอาจจะกลายเป็นแบงค์พันนะ
อ่าติ๊บน้องสิ
ขอให้สวยๆขึ้นทุกวันแล้วก็เรียนเก่งๆ
ใครเอ่ยอ่ะไอ้ไอ้เอา
ครับครับแป๊บนึง
อ้าวหิวด้วยอย่างเงี้ยเออ
อ่าพี่ทีนี้พี่ก้าวสิ
อ่าก้าวก่อนก็ได้
ก้าวเอ้ยพี่ไอซ์สิ
ก้าว
พี่เคิร์ฟถ่ายพี่ไอซ์หน่อยเร็วเร็วให้พี่ไอซ์ก่อน
ใครเนี่ย
ถ่ายพี่ไอซ์หน่อยเร็ว พี่ก้าวรอแป๊บพี่ก้าวรอแป๊บ
เดี๋ยวที่ให้น้อง
พี่ไอซ์ก่อน
ก่อน
อ่ะให้น้องมอบอ่ะน้องมอบให้พี่ไอซ์เร็ว
น้องมอบให้พี่หน่อย
ค่ะมาโซเชียลหน่อยดิ
ชาวโซเชียลหน่อย
ให้พี่ไอซ์อวยพรพี่ไอซ์อวยพร
เรียนเก่งๆนะครับ แล้วก็เล่นกีตาร์เก่งๆนะ
นี่กีตาร์ยังไม่มาเลยเล่นกีตาร์เก่งๆ
ยังไม่เป็น
ขอให้ได้กีตาร์ไวๆนี้ก่อน
อ่ะให้พี่ก้าวพี่ก้าวช่วยดูแล้วใช่ไหมอ่ะไปส่งมอบพี่ก้าวก่อน
เอ้ยนี่หน่อยดิ
นี่ไปส่งมอบพี่ก้าวสิของน้องคิวนี่พิเศษของน้องคิวนี่ต้องมอบพิเศษ
ยางครบยัง
ยัง
เฮ้ยจ้วงไว้ในจานอย่างนี้เลย
อ่ะมอบ
ไปครบคนยังไง
ก้าว
แม่มีวางคืนด้วย
พี่ก้าวไปพรเปล่า
เขากิน
ไปพรน้องเปล่า
ให้
เดี๋ยวขอกินก่อนดีกว่า
หอมกว่านี้อีก
ให้ขอคนนี้ไปขอบคุณพี่ก้าวก่อนอ่าแล้วทิวล่ะ
แม่ดูอะ
มอบไหม
อมๆแล้วก็มาวางไว้ในจานข้าว
ต้องมอบน้องทิวไหม
ก็ทิวไม่กินหรอก
ขอช้อน
อมอมเลียเลีย
โอ้ยบอลดีๆ
น้องไม่ต้องยกมือหรอก
ไม่เขาก็เล่นกันเนาะมากินกันเถอะกินกันเถอะพี่ไอ
โอ้โหได้เป็นพวงขยาวเนี่ย
ไม่เอาแป้งกินไม่เป็น
น้ำลาย
แม่ขออันเล็กได้ไหมแม่ขออันเล็กนะ
มาเลยเนี่ย
พิสูจน์มันแล้วคิวอมมาดู
เนี่ยอันใหญ่
แม่กิน
ไม่เอา
แม่กินได้
ไม่เอาอันเล็ก
แม่ไม่รังเกียจ
อ่าไม่ได้รังเกียจถ้ามันเยอะไงใครจะกิน
เฮ้ยน้องไอ้นี่
แน่
ไอ้นี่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 น้องไอ้ไอ้พี่
แฟนบอลนะแฟนบอล
กันนี่
ทีหลังว่าลุงว่าจะลงทุนซื้อกล้องให้หนูไปถ่ายแล้วถ่ายงานบวชเนี่ย
กล้องหนูก็มีแต่หนูไม่ถ่าย
ก็อย่างนี้น้องไอ้น้องไอ้นี่เน่เน่เน่
อ่าโอเค
ทำไหมล่ะ